มาค่ะทุกคน วันนี้แตมจะชวนทุกคนมาทำกากหมูกินเล่นกันดีกว่าค่ะ กากหมูร่อยๆ กินกับน้ำพริกก็ได้ กินเล่นก็ดีค่ะ หนังหมูที่ได้มาเนี่ยเราก็จะไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ลงไปต้มในน้ำร้อนๆ แบบนี้เลยค่ะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นเนี่ยพอพักไว้ให้มันเย็นเราก็มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบของเราเลยค่ะ ชอบชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็กน้อย ชอบแบบชิ้นใหญ่ก็หั่นแบบใหญ่ๆ หน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาหนังหมูที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวสักหน่อยเผื่อว่าให้หนังหมูของเรามีสีสันที่มันสวยงามเวลาเราทอดเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆ เคี่ยวคนไปคนมาค่ะ หนังหมูที่เราไปต้มก่อนแล้วค่อยมาเคี่ยวเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันมันใสมากค่ะ แต่ถ้าบางคนที่ไม่ชอบกากหมูที่มันสีแบบเด็กออกแดงๆ สักหน้อยนึง อยากได้แบบสีขาวๆ ก็ใส่เป็นเกลือก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับกากหมูของเราค่ะ เราทอดไปได้สักระยะสังเกตหนังหมูดูค่ะ ถ้ามีหนังหมูบางส่วนพองแล้วเนี่ยเราก็พอก่อนเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้อย่างน้อย 6 ชั่วโมงนะคะ หรือว่า 1 คืนจะดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าว่าใครเร่งรีบนะ ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เผื่อว่าให้น้ำมันมันเย็นตัวเนี่ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอน้ำมันมันเย็นตัวเราก็มาเริ่มตั้งแก๊สค่ะ เปิดไฟให้น้ำมันมันร้อนขึ้นมาใหม่ค่ะ จังหวะนี้ต้องคนให้ทั่วเลยค่ะ คนให้หนังหมูเนี่ยมันถูกความร้อนทั่วๆ กันเลยค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ช่วงนี้หนังหมูจะมีความแตกตัวจะพองขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ สังเกตจากน้ำมันค่ะ ถ้าหมูมันเริ่มพองดีแล้ว น้ำมันมันเริ่มเบาลงแล้ว แสดงว่ากากหมูที่เราทอดเนี่ยมันโอเคดีพอดีแล้วค่ะ มันก็จะมีความพองๆ กรอบๆ แบบนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ